สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมานำเสนอโครงงานเรือพลังลม เสนอครูศรัณพรเชิงลำ สมาชิกในกลุ่มมีดังนี้ 1. นายธันวาสุอังควาทินเลขที่ 1 2. นางสาวชุติมาแคว้นไธสงเลขที่ 2 3. นางสาวศุภจิตรา เสินไธสงเลขที่ 26 บทคัดย่อ โครงงานนี้มีจุดประสงค์เพื่อประดิษฐ์เรือพลังลมที่ทำจากกล่องนมและวัสดุรีไซเคิล โดยใช้หลักการของแรงดันลมเพื่อขับเคลื่อนเรือ การทดลองเน้นการใช้ลมจากลูกโป่งเพื่อสร้างแรงผลักดันให้เรือเคลื่อนที่ในน้ำ โครงงานนี้ไม่เพียงช่วยลดขยะ แต่ยังเป็นการส่งเสริมใช้พลังงานสะอาด และสร้างสรรค์วิธีการเรียนรู้แบบสนุกสนานเกี่ยวกับหลักการฟิสิกส์ในชีวิตประจำวัน ที่มาและความสำคัญ ในปัจจุบันการลดขยะและการใช้พลังงานสะอาดเป็นหัวข้อสำคัญของการรักษาสิ่งแวดล้อม โครงงานนี้นำเสนอแนวทางที่สร้างสรรค์ในการรีไซเคิลกล่องนม โดยใช้วัสดุสำหรับสร้างเรือที่ขับเคลื่อนด้วยพลังงานลมจากลูกโป่ง นอกจากจะช่วยลดขยะแล้ว ยังเป็นการเรียนรู้เกี่ยวกับแรงดันลมและการเคลื่อนที่ในน้ำแบบง่ายๆ เหมาะสำหรับการทดลองวิทยาศาสตร์ระดับพื้นฐาน วัตถุประสงค์ เพื่อประดิษฐ์เรือพลังลมจากกล่องนมและวัสดุรีไซเคิล เพื่อศึกษาอิทธิพลของขนาดลูกโป่งต่อความเร็วระยะทางการเคลื่อนที่ของเรือ เพื่อส่งเสริมการใช้วัสดุรีไซเคิลและพลังงานสะอาด วัสดุอุปกรณ์ 1. กล่องนม 2. ลูกโป่ง 3. หลอดพลาสติก 4. เทปกาว 5. หลอดฉีด 6. กาวร้อน 7. อ่างน้ำสำหรับทดสอบ ขั้นตอนการดำเนินการ 1. เตรียมตัวเรือ ล้างกล่องนมให้สะอาดและตกแต่งให้ตัวเรือ เจาะรูที่ด้านบนของกล่องสำหรับติดตั้งหลอดพลาสติก 2. ติดตั้งระบบลูกโป่ง นำลูกโป่งมาผูกติดกัน ปลายหลอดฉีดยา ใช้กาวร้อนยึดหลอดพลาสติกกับกล่องนมให้แน่น 3. ทดลองการขับเคลื่อน เป่าลมใส่ลูกโป่งให้พองและบีบปากลูกโป่งไว้ วางเรือในอ่างน้ำ และปล่อยลมจากลูกโป่ง สังเกตและบันทึกระยะทางที่เรือเคลื่อนที่ ผลการทดลอง ลูกโป่งที่มีขนาดใหญ่ขึ้นให้แรงดันลมมากขึ้น ทำให้เรือเคลื่อนที่ได้ไกลกว่าตำแหน่งของหลอดปล่อยลมมีผลต่อทิศทางของเรือ หากหลอดอยู่ตรงกลาง เรือจะเคลื่อนที่เป็นเส้นตรง แต่ถ้าหลอดเอียง เรือจะเคลื่อนที่วงกลมหรือเฉียงไปด้านข้าง เรือที่มีน้ำหนักเกินไปทำให้เคลื่อนที่ได้ช้าลง เนื่องจากแรงดันลมลูกโป่งอาจไม่พอที่จะขับเคลื่อนเรือ หากหลอดลมมีขนาดเล็กเกินไป ลมจะออกช้า ทำให้เรือเคลื่อนที่ได้ช้าลง แรงต้านน้ำมีผลต่อความเร็วของเรือ ถ้าเรือมีฐานกว้างมาก แรงต้านน้ำจะมากขึ้น ทำให้เรือเคลื่อนที่ได้ช้าลง ขอจบการเสนอเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ